Ja.
จ้าสวัสดีค่ะแท้พี่แท้น้องมื้อนี้แม่ตู้ก็มาวันอาทิตย์เพราะว่าร้านอื่นเขาปิดเบิดก็เลยต้องมานั่งกินอยู่ร้านเจ้าของ เพราะว่าเฮาสิไปกินร้านอื่นก็บ่ได้เขาปิดเบิดเนาะ
Beim Juden
แล้วก็นั่งอยู่ร้านบ่ได้ต้องห่อกลับบ้านจังซี่นะเขาสิกำหนดให้ว่าเฮ็ดจักคนจักคนในร้านอาหารหนึ่งแล้วก็ห่อกลับบ้านอย่างเดียว
Eine
บ่ให้ไปนั่งกิน มันก็เลยผู้คนก็เลย ห่างหายแม่ตู้ก็เลยต้องมาจอดอยู่ร้านเจ้าของ ก็เลยบ่ไปไสนะ มื้อนี้ก็แม่ตู้ก็สิมีเรื่องโซเลเดี๋ยวสิมีมาเรื่อยๆนะคะ ประสบการณ์ตรง
Super Lehrer.
ประสบการณ์ตรงของแม่ตู้ Real Story
Die waren ja so arm, die haben überhaupt nichts gehabt.
กลับบ้าน แม่ตู้กลับ บ้าน หมู่แม่ตู้อยู่แถวๆเอกมัยเนาะก็ไปพักนำหมู่อยู่แถวๆนั้น ยามนั้นก็ต้องไปเที่ยวนู่นนี่นั่นเนาะไปเที่ยวโลตัสนู่นนี่นั่นเฮาก็จะพากันนั่งแท็กซี่ไปเนาะ ก็เอิ้นแท็กซี่มา
Die hatte ihre höhere Schule,
หมู่มันก็เอิ้นมาคันหนึ่งก็นั่งไปนำกันด้วยความที่เป็นคนแบบว่า หุ่นแบบบิ๊กเบิ้มนะสูง172หมู่เธอก็จะเฮ้ย
Beruf.
ตู้บิ๋มไปนั่งทางหน้า ก็เลยนั่งทางหน้าคู่กับแท็กซี่ตลอดเลย ซุมหมู่เพิ่นก็นั่งทางหลังนะเพราะว่าหมู่แม่ตู้นี่ก็สิมีประมาณจัก150ประมาณ150 100ไม่ถึง160น่ะเพื่อนแม่ตู้นะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเราคบกันด้วยใจเนาะ แล้วคราวนี้ แท็กซี่น่ะ คุณพี่แท็กซี่น่ะเพิ่นก็ว่า โอ้ยข่อยผ่านหม้องนี้จะแม่นข่อยซังกระเทยเพิ่นว่า อ้าวแม่ตู้ก็เลยเอาเป็นหยังคือซังกระเทย ยิ้มออกว่าแม่นแค่หาวพะนะเพิ่นว่ากระเทยยิ้มว่าแม่นแค่หาวว่าซั่นแล้วเพิ่นก็หันมาทางแม่ตู้ ข่อยบ่ได้หมายถึงเจ้าเด้อ
Der muss ja wirklich
เจ้านั่นเป็นตาเรียบร้อยอยู่ พะนะ <laughs> เข้าใจว่าแม่ตู้เป็นกระเทย <laughs> นี่บ่แม่นเทื่อแรกนะคะ หลายคนก็สิว่าแบบนี้เพราะว่าด้วยความที่เฮาโตสูงโตใหญ่อะเนาะเพิ่นก็เข้าใจว่าเอ้ย
Anormal, dass ein Fünfjähriger Mag ja sein, aber
ผู้หญิงหรือเปล่า กระเทยไหมอิหยังประมาณนี้นะป๊าดโธ่ <laughs> ตาบ่ถึงของห่างเนาะว่ะ
das ist aber das
<laughs> ม่วนๆค่ะพี่น้อง <laughs> ประสบการณ์ตรงแม่ตู้อีกแล้ว <laughs> อีกแล้วนะครับท่าน เนาะมื้อนี้ก็ม่วนๆวันอาทิตย์เดี๋ยวแม่ตู้จะกลับบ้านแล้วหัวโอเคค่ะเดี๋ยวจังมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าคิดฮอดเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ